ป้าเบิ่งหน่อยพี่น้องอยู่นี่คือว่า วิวบรรยากาศดีสุดเลยอยู่นี่เนาะ ตอนนี้ก็ ตัดมาอีกนะตาหนึ่งอยู่ ที่สุด ว่าพอดีเฮ็ด ที่พักแล้วก็ มันก็เมิกแล้วเนาะค่ำแล้วพี่น้อง นี่ ขึ้นมานอนอยู่เนี่ยอยู่นี่แล้วเนาะขึ้นมานอนเฮาบ่ เขาสั่นที่พัดไว้อืมสบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาลกแล้วก็ นี่
가서도 해야
เดี๋ยวแค่นี้แหละเนาะ เหมือนเลย แบดออกมาอยู่เส้นทางแล้วนี่ ได้สิบปอนี่พี่น้อง โอ้
มาล่ะ
อืมกับทักทายสบายดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สี่แล้วเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วเฮาสิมา ใหญ่บ่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิมานอนอยู่นี่ต่ออีกเนาะ เฮา นอนอยู่ใต้ประมาณสองสามคืนแล้วเนาะ เฮาใหญ่มานอนอยู่นี่แล้วเด้อพี่น้องเนาะ ถ้าติดตามเบิ่งนำกันเลย เพราะว่าอยู่นี่มี มีหมาเนาะ มีหมาก หรือว่าเฮาจะมาตรงอยู่นี่เลย กำลังสิไปตักเอาเนาะ เฮานี่ไปเก็บฟืนที่สารที่พัดน้องเนาะ โอเคทุกคนจะเป็นอะไรก็ติดตาม ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง บรรยากาศอยู่นี่ก่อนนี่ นี่มีหมาก มี สองตรงเนาะมีหมากนี่แต่ว่ามี สองต้นแต่ว่ามีกิ่มเนาะมีแบบว่ามีหมาก ออกมาจากนี่นี่ประมาณสิบ สิบอันเนาะ แต่ว่าเราจะมานอนต้มอยู่นี่ป้าโธ่พี่น้อง เป็น อยู่นี่มีนะห้วยลำธารเนาะ โอ้เวลาเรานอนก็ลำบากสุดเลยจ้ะนี่เนาะ แต่ว่าเราบ่สามารถที่พัดดีๆก็ นี่มีกี่เรากำลัง มีกี่เรามีกี่แปนบอลตามหมอเนาะ เราสิดังไฟอยู่นี่แล้วก็สิตรงอยู่นี่เนาะ นี่บรรยากาศอยู่นี่ก็โอ้บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้อง ตอนนี้เราขึ้นไปเก็บ ฟืนหรือว่า ใหม่จะนี่เนาะ นี่ บรรยากาศอยู่นี่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งนำกันเนาะว่าอยู่นี่ได้ สิได้ต้มจักหม้อนะ ว่าต้มอยู่ลงขนาด สิบ สิหกหม้อเนาะเฮาต้มอยู่ลงนะอยู่ใต้หั้นนะ เฮานอนอยู่ใต้หั้นนะ สร้างขึ้นเนาะนอนสร้างขึ้นแล้วก่อนใหญ่บ่มาอยู่นี่นอนอีกประมาณ สิได้นอนจักคืนบ่ฮู้แหละอยู่นี่เนาะ ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเนาะ นี่ ต้มเต่าก็กำลัง ออกมาจากนี่มีหลายสุดเนาะตัวน้อยนี่ ต้มมันเตานี่แบบนี้แหละพี่น้องวิถีชีวิตอยู่ชนบทเนี่ย หาอยู่หากินนี่ เฮามาต้มมาเตาเด้อพี่น้อง นี่ โอเค นี่เฮาก็ มาต้มอยู่นี่เนาะต้มมันเตาอยู่นี่แหละก็ ตอนนี้เฮาก็ นี่ กำลังต้มไว้เนาะ ก็เป็นนี้ นี่ตอนนี้เฮาก็กำลังจะสั่ง ที่พักเนาะ โอ้แต่ก็ไปเป็นที่จริง กำลังที่สั่งที่พัก กำลังสั่งที่พักบ่นอน เก็บยังไงเอา นี่ นี่ ลองบอกพัดนอกกว่านี้เลยนะ ที่สุดทำให้ อืม นี่ ถ้าเบิ่งนักกันเบิ่งผลออกมาจะเป็นอะไร เบิ่งนักกันเด้อ ที่สุด ว้าพอดีเฮ็ด ที่พักแล้วก็ มันก็มืดแล้วเนาะค่ำแล้วพี่น้อง นี่ อ่า พอสารที่พักแบ่งง่ายๆด้วยเนาะพี่น้องเนาะ พอน้องได้สี่คนสามสี่คนเนาะ บรรยากาศ ดีขนาดเลยพี่น้อง บ่พัดบ่นอนเราประมาณนี้นะอยู่นี่ เอายกพื้นเลย นั่นเลยก่อน กำลังต้มมันเปล่ายังไม่เลือกเนาะ ขั้นต่อคืนเขาต้มอยู่ พี่น้อง เสียนั่งเพื่อลำทาเนาะ อืมทุกคนตอนนี้เราก็ ขึ้นมานอนอยู่นี่อยู่นี่แล้วเนาะขึ้นมานอนเราบ่ เขาสั่งที่พัดไว้แล้วนี่ อยู่ลงนะเราต้มเนาะ บรรยากาศตอนค่ำก็ประมาณนี้แหละ นี่ จะว่านอนจะนี่เนาะ บรรยากาศตอนค่ำโอ้พี่น้อง โอเคทุกคนตอนนี้เราก็นอนแล้วเนาะ นี่ครับก็นอนจะนี่แหละ โอ้นอนรับสบายคืนนี้เนาะ คืนนี้ก็เป็นนอนอยู่อยู่ป่า คืนที่สี่แล้วพี่น้อง สี่คืนแล้วเรานอนอยู่นี่ เรานอนอยู่ป่าเนาะแต่ว่า คืนนี้เราใหญ่มานอนอยู่นี่แหละเนาะ เปลี่ยนบอนนอนแล้วคืนนี้ก็ โอ้ยอยู่นี่สิได้นอนจักคืนเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เราก็นอนรักกันเด้อพี่น้อง เจอกันมื้อเช้าเด้อบ๊ายบายทุกคน อืมสบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเนาะนี่ นี่ใหญ่หน่อยนึงเนาะกดนี่ ยังบ่ทันตับเทื่อ นี่ต้มได้ประมาณ ห้าหม้อแล้วเนาะกดต้มหนึ่งก็กดหนึ่ง บรรยากาศตอนเช้าเนาะ ที่พักเราก็อยู่พุ่นแหละพี่น้อง สร้างที่พักไว้ อืม เลยพี่น้อง อืม โอ้งาม
Ma chiga bigan yukarun
ดู
Kaka
วิธีเอานะต้มมันเตานี่แบบนี้นะวิธีเอาออในแกนนี่ นี่หน่วยก็ใหญ่สุดเนาะ
Mekha ta kha.
อืมตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ฟกแล้วนะก็สุกแล้วตัวนี้ก็ บรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณนี้เลยพี่น้องตอนนี้ก็กินข้าวกันเนาะ พักผ่อนกินข้าวกันเด้อนี่ มีใหญ่ต้นหนึ่งแล้วอยู่นี่ มาเลย นี่ต้นหนึ่ง พากดหนึ่งก็ พอต้นใดประมาณ มื้อหนึ่งก็บ่หมดเนาะ คนหนึ่งก็บ่ธรรมดาเด้อเนาะ ต้นบ่หมดง่ายๆเนาะ ต้นสอมอ บรรยากาศอันนี้บรรยากาศดีพี่น้อง เบิ่งพุ่นเฮาสานที่พัดไว้ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่ง แต่รัวมาก็เราลองกันนะ นี่ อยู่นี่เฮาแต่อยู่แต่กินเนาะ ได้อยู่ให้กินอยู่นี่ ได้กินหยังตอนเช้านี่ โอ้ ตัวหอกแกนอันไว้นะ เข้าตัวนี้ บ่พัดบ่น้องเฮาก็อยู่นี่นะพี่น้อง นี่ เอาขึ้นเฮานอนอยู่นี่ มื้อวันเฮาสานที่พัดอยู่นี่โอ้ครับครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า เฮานั่ง เบิ่งวิวอยู่นี่ก็ครับพี่น้อง เหมือนเลย ตอนนี้ก็มากินข้าวกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าอยู่ป่านะ ก็ป่าอุดมสมบูรณ์นี่
买买那对买
บ่มีไผทางหายเนาะอยู่นี่ มีแต่
买的那对买就看见了，
ต้มเตากดเตานี่
那是了，
กดเตานี่
那咋个了？
มาเลยอยู่นี่มีแต่
阿天嘛就那样了。
บ่อนพัดก็ยาสุกเนาะ อืม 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 อืมบ่เด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ ตัดมาอีกนะตาหนึ่งอยู่ อืม บ่เลยเทิงแห่งก็มีเนาะ เมื่อกี้เราขึ้นไปตักเอาอยู่เทิงเอาเนาะ ตักลงมาอยู่นี่ เราก็ตักใส่กันนี่แล้วเอาไปต้มนะพี่น้อง อ๋ออันนี้ก็หม้อสุกแล้วนี่ อ๋อโอเค นี่นี่ดีอันนี้ นี่นี่สบายนะบ่ได้ไปตัดนะ ตักใส่นี่นะ บรรยากาศอยู่นี่ก็โอ้บรรยากาศดีพี่น้อง ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงแล้ว อืม เอาต้มสองหม้อไว้เนาะ อันนี้ อืม ทุกคนตอนนี้เราก็ สิเข้านอนแล้วเด้อเนาะ เรามานอนอยู่นี่คืนที่สองแล้วเด้อเรามานอนอยู่นี่เนาะ โอ้เมื่อคืนนอนสบายสุดเมื่อคืนนี่ ตอนนี้ก็สินอนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว นี่เราก็นอนจะนี่เอาเลยสบายสบายเนาะ อืมทุกคน เจอกันมื้ออื่นเช้าเนาะ อืมสบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราลกแล้วก็ ต้มต้มแล้วเนาะมันเตานี่ ต้มแล้ว อันนี้ก็ กำลังจะกินข้าวเนาะ โอ้บรรยากาศอยู่ในป่าทุ่มมือเนาะพี่น้องแดดก็บ่แห้งเลย แดดก็บ่แดดจักเทื่อเนาะ บ่เห็นแดดนี่ตอนเช้าเห็นแล้วแต่อยู่นี่ส่องมาบ่ได้เนาะ มันมีต้นไม้บังอยู่ นี่ตอนนี้ก็ตอนเช้าได้ตัวหอตัวหนึ่งก็เลยว่า แกงกับอันนั้นยอมเตานี่เนาะ แกงใส่ยอมเตาไว้เนาะ นี่บรรยากาศอยู่นี่โอ้บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้อง บรรยากาศดีดีสุดเลยบ่พัดบ่นอนเราก็อยู่นี่แล้ว อยู่นี่สองคืนแล้วเนาะเรานอน มื้ออื่นนี่สิไปขายแล้วเด้อเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นสิได้จักโล สิได้จักกิโลก็มาเบิ่งนำกันเด้อมื้ออื่น มื้อนี้ต้มอันนี้ให้หมดก่อนเนาะนี่ มี อยู่นี่นี่นี่ นี่มีอยู่นี่ หนึ่งสองแล้วก็อยู่นี่อันหนึ่งเนาะ ตรงอันนี้เอาออกมือแล้วเขาจะไปแบกใส่อยู่หนังเนาะ อยู่ทึ่นฮะนะเขาแบกไปโอ้ขึ้นดอยนี่ โคตรเมื่อยเลยพี่น้องโคตรเมื่อยเลยเด้อ อาเวียที่เป้าตามมาจากใช่ไหม นี่ ยามีสอตามมาจากใช่ไหม ที่ติดจากใช่จี ติเปตามมาจากแล้วติเปหนึ่งขาใช่ติเมติเปตอกี้ใช่จี ไงตอกี้ก็กว่าแม่เลย แล้วที่ตามมาลาหุยาติปาตามมาจากตัวจะมาจุล ลาหุสีติปาตามมาจากเลย แต่กูหาบุเจยาไปหางาหากามเอยาไปยาไปหาคอหากะเลย งาหานคนนี่กมาตามมาจาก อ่ะจะจะมางานเนี่ยแหละคนเนี่ยลาติเนี่ยสอเนี่ยแหละ ว่าจะไอ้ปิลุตามมาดึงมันจะมาจุตามมาเจแล้วนะจุตาไว้ สติโลกแค่จะมามาแล้ว มอเกี่ยวน้ำมันจะตามมาเจ รอรอกิเลสต่อ กูแต่ตื่นโซเจเลย กูแต่ตื่นโซละมา ชิติจับเจ ตอนเลยติดทนเตติกิก็เตมา
哦，当嘛最还来哈。
อืมโอเค พี่น้อง มื้อนี้เราก็สิแบกออกไปอยู่เส้นทางแล้วเนาะ สิแบกออกไปขายแล้ว
卡手东西在家。
ได้ซะนี่แหละเนาะ หมดเลย หกมื้อนี่ครับตรง ได้แต่ซะนี่แหละเนาะ สิได้จับเป่าก็บ่ฮู้เด้อเนาะ เดี๋ยว ต้องเบิ่งนำกันต่อเลยมื้อนี้ เราสิแบกขึ้นไปอยู่ เส้นทางนี้แหละโอ้ เขามาเสิร์ฟมื้อนี้เนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิทันบ่เขาแบกมื้อนี้นี่ โอ้น้ำแห้งแล้วเนาะ น่าจะบ่มีแล้วนี่พี่น้อง โอเคพี่น้องถ้าเบิ่งนำกันเนาะเมื่อกี้เรา มื้อนี้เราสิแบก ขึ้นไปอยู่เส้นทางแล้วเนาะ สิได้จับปลาของมาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็ แบดออกมาอยู่เส้นทางแล้วนี่ ได้สิบเป๋านี่พี่น้อง โอ้ นี่ นี่ ผมเมื่อยเลยเนาะเบียดสิเป๋า แต่แต่ตอนเช้านี่สิสองโมงจุนแล้ว นี่ก็ไปกินข้าวก่อน แว่นแต่ป้าอย่างนี้ตามมาปตาหัวให้มันเลย ตามมาปตาหัวตัวแต่ มาถ่ายอยู่เส้นทางเนาะมันนี่มาขาย เบิ่งนึงเขาเจ้ามาซื้อ บ่ฮู้แหละมันสิมาได้บ่ มื้อเช้านี่ฝนตกแน่นอนนี่ เส้นทางก็เปียกนี่เปื้อนนี่ ไปเนาะป่ะ
Apa mau
ปีนกกินเด้อมัน
จังว่าจะมาไหลมาไหล
ปีนกกิน
ตามมาที่จังว่ากูใช่ 嗯，
อืม
啊，没有可以听。
งาสาวกิจ้าให้กิน
มาใน个出来。
งาฟัดเพียแต่กี่ว่าบ่เตียนยอมา ป้าเบิ่งหน่อยพี่น้องอยู่นี่คือว่า วิวบรรยากาศดีสุกเลยอยู่นี่เนาะ อยู่นี่จกสูงสุกแล้วเนาะอยู่นี่ แต่ว่ามี เครื่องบินหรือว่ายงมาก็ได้ยินเสียงหลายสุกเลยอยู่นี่ เพราะว่าเขามาอยู่จกสูงเนาะ นี่บรรยากาศอยู่นี่โอ้อยู่นี่เขาเจ้า นอนอยู่นี่เนาะ อืมเอาเวลาที่เป้าอันถ้าขาก็ปีโลจะไม่ใช่เลย มาจุดเจียวเกียวหรือเจ้ายอขา เจ้ายอขา อูรูน้อยใส่ขาที่รูพ่อรูเต็มมือ ขาก็ลงมาจีอันถ้าขาก็สุดชมเทปีลู อยากก็ขาตื่นละจู่จู่ แว เออ就这样，就嘛，上次这是，被我了，我自家包住了了，这就了嘛，嗯，มาจุดจะมาจะยอขา อันเท่าจะยอขาจุลู ลูน้อยใส่ขาเจดู 也不嘛那么人，你好也不来个咩还那叫做叫可呜呜，看帮这个的嘛，人家没啦咯，人家没啦咯，咩？
我厕所那个个都接不到。
嗯，这这路就嘛得卡得不来呀个卡，เขาให้ปืนนะสิเลไม่สอเดินน้ำเขาลูอืมติคาติปืนยาก็มาลูติคาเลยตุลูไก่ยาก็คำเขา
对。
去，
哎，他不起码头快了。
打不掉比嘛，他是卖过水说谁了嘛你老。
嗯，
มันสุดที่คาตัด
靠七，这个你们
นะ
会不会？
ขอทีแล้ว
除非说给我两个对哦。
เ
哦，马个还有哪里干了？
喂，啊，这没顾打白来陪大卫去买。
脾气卡卡他路卡。
หนึ่งสองสาม
哦，打马戏很好。
เอาหนอนรู้แต่เจ๊เกี่ยวยับเมถอยไปเจอคุของ
啊，这打来外头，
ชัวเว้
去家喂。
โอ้กว่าน้าเท่เว้
啥？俺你可能该可能今年好在
哎，可能
不是。
ขอที่มัน
开的开的开车，突破带带出来，打得到喏。
不配那啦。
俺还会不会喂？我去找。
我没没红啊，现在。
妈妈啦！
我把这啊，
啊？
你看这地方，
我我打嘛打对啊？
对不对？
哎，
哎，
你妈妈买几把了哦？
没把买，过来这边，
<laughs>
你过来这我把在哦。
你
我们看啊，没家烧米的呀，老的帮忙了，把咱多来了，咋些的？
你还会打没打对了啥对了？
大半个摘菜个啦，自己。
嗯，
你现在这你两个谁个鸡吗？这，
你你还记得闹嘛？
你了？
俺要鸡都去叫啦。
啊，哪好对了？
哎呀。
这里可白了，
老爸过来了，
哎，
阿妈咋对了嘞？
哎，我过去对。
土个月老爸。
估计往靠的把树叶先下搞。
哎，伊遐霹雳是对的遐边。
啊，那就家对的。
你两个是，
毛靠的把树上家嘞，俺煮来树的把鱼姐姐喽，
那个干啥吧？
你了，
这
哎妈哟喂！
你还搞出不搞就来考买。
你两个谁？
哎呀。